คลื่น
มีมี
ค้างไว้ค่ะซุ้มเดียวนี้นะ
จับได้แล้วเห็นไหมผม
ตุกมาเมื่ออื่นบ่
เออหอดมือมันออกมือแรงอยู่นะ
มาไวเมื่อไวใช่ไหม
วันที่เก้าจ้ะ
น่ะ
ห้าวัน
มึงไปอยู่บ้านเขาเจ้ามึงก็เว้าจบเสืออยู่บ่
โอ้ทางงานแห้งบ่ว่าแล้วเป็นไข่มดแดงกับดอกกระเจียว
โอ้ยมันห่วงแต่แนวเดี๋ยวห่วงชีวิตมันน่ะนะ
บ่ได้ห่วงห่วงไข่มดแดงไม่ได้นั่นเพราะว่าเคยพี่แอนเอามาบ่เห็นมันเอาไข่มดแดงมากับผักหวานผักหวานเฮาบ่มักเนาะมักผักนี่นะ
บ่มีสัญญาณของเจ้าให้มันบ่ขึ้น
โอ้ย
บ้านพ่อใหญ่
บ้านทั้งแหละ
บ้านตะวัน
อืม
เสียบป้อนขายของ
สวัสดีจ้าพี่น้อง สวัสดีพี่น้องค่ะ สวัสดีสุขสุขคน
จ้ากำลัง
บ้านนี้พี่น้อง
มามีอีในสีไม่กินหมักมี่ ร้านเฮาจะลองเพลงอีในสีบ่มักหมักมี่
สวัสดี
เห็นลุงเกดอยู่
สวัสดี สี่สิบเก้า คนนะคะ พี่น้องสัญญาณบ่ค่อยดีแล้วจ้า
จ้ามาเด้อจ้า
อันนี้คืออัน มักมี่หรือมักบ่แม่นมักมี่จ้าหรือมักขนุน
มักมีเอิ้นไปยังไงภาษาไทย
ภาษาไทยเอิ้นขนุน สีขนุนนั่นเองค่ะ
ชมพูแบเรานะ
หามักมี่มักมี่สุกกินพี่น้อง อยู่ไห้อยู่หน้าเด้อพี่น้อง สวัสดีนะคะสวัสดี
ถ่ายเน็ตบกผักหวานกับอะไร
เธอเธอดูดิอ่ะนั่นนั่นนั่น
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่
และไล่สดนะ
ซ่อมเขียกุ้ง
รับซ่อมทั่วประเทศ
รับซ่อมทั่วประเทศ บัวหลวงพี่น้อง มันแก่กระเจ้าก็เลยลวกเพื่อจะได้กินง่ายนะคะ
ต้มต้มมันแก่เลยต้มกินได้
อยู่ให้อยู่หน้าคือเก่าพี่น้อง เราใช้เวลามานี่ประมาณ ห้า นาทีนะคะ
ถ่ายกูผักหวานอันนี้เป็นแถว
อยู่ไซ
นั่นดิแม่นจนหมดมันแม่นหมดเลย
มันจะไม่ค่อยมีสัญญาณนะ
ตรงนั้นอับสัญญาณ
มันอับมันอับ
ตรงนั้นอับสัญญาณ
ไม่มีสัญญาณตรงนั้นน่ะ ตรงนี้มีตรงนี้อ่ะ
นะตรงโคนนั่นน่ะเราดูน่ะแดงไปนั่งโทรศัพท์น่ะมีน่ะขึ้นไปหันน่ะ
บ่ พวกหวานน่ะมียอดมันบ่
แต่ใบ
สองร้อยสี่สิบสองคนแล้ว
พอพอพอเบิ่งบักมี่ดีกว่าพี่น้อง
ตัวมันแซ่บเนาะ
เออ
สองร้อยเจ็ดสิบค่ะ
สองร้อยเจ็ดสิบฮะ อะไรเหรอลูก
เบิ่งปานนั้น
ไลฟ์สด ไลฟ์สดน่ะ
ไลฟ์สดไม่เอาหมากอันนะดูดูเป็นหมื่นหนึ่ง
ดูเป็นหมื่น นะ อันนี้
หมักฟางเหรอ
YouTube นะคะ อันนี้เป็นช่อง YouTube ค่ะ
จับบ่อยมันเลยไม่เติบโต
ไลฟ์สดใน YouTube ค่ะ
ว่าเขาบ่บอก
อ้าว
มักมี่จ้ะพี่น้อง
โอนโอ้ยเป็นตา
ถ้าสัญญาณไม่ดีภาพไม่ชัดก็ขอ
แซ่บเป็นตา
อภัยด้วยนะคะพออยู่ให้อยู่หน้าพี่น้อง แต่ว่าอยากได้ให้ดูว่ามักขนุนบ้านนอกมันมันงามเลย
มันงามได้หน่วยบักใหญ่วันนี้
มันอารามอันนี้พี่น้อง สวัสดีสองร้อยหกสิบหกกัน
ไข่มดแดงมาแล้วสักลูก
มึงมาจากมือแล้ว สองมือ เมื่อใดมึงสิเมื่อมัน
เราจะเชื่อด่าอยากกินไข่มดแดงหมดเลย
ใส่กินไข่มดแดง
อยากกินเป้งมัน
ไปกินที่ตุ้ม
บ๊ายบายนะคะ อันนี้เป็น อันไทรอยเอสนะคะ
นี่รีวิวความสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เอฟ ซี
เอฟ ซี
ยายยนมาได้ใส่เทาคนมาเลย
เข้าอยู่พุ่นแล้วไฟเขาอีติวพุ่นแล้ว
สวัสดีสวัสดีค่ะ
สวัสดีห้าร้อยนะคะ
อันนี้เป็นเจ้าหน้าที่ผาขนุนนะคะ
ทัพบกกองทหารเรือก
องทหารเรือ
กองทัพทหารเรือ เกษียณก็เลยทหารเรือเกษียณแล้วอันนี้แม่แม่ทหารเรือมืดเกษียณแล้ว
เกษียณแล้วค่ะมาพามังมี่แทนนะคะ
ดุกดุกเดี๋ยวนี้จะพ่อผัวมันกิน
อันนั้นก็เป็นกุ๊กกุ๊กไก่นะคะ เป็นไก่น้อยกุ๊กไก่กุ๊กไก่กุ๊กไก่
ดูลูก
กับสวัสดีสามร้อยเจ็ดสิบสี่ท่านนะคะ
แม่มันตัวเดียวมันสามารถเลี้ยงได้
ขอบคุณนะคะที่เข้ามาชมคลิปไลฟ์สดสองพี่น้องไทยลาว ถึงคืนมันจะบ่ซัดกับเธอพี่น้อง อยู่ให้อยู่หน้ามันคืนบ่ดี
อ่ามันอยู่ที่ภูมันรู้
สัญญาณก็
สัญญาณก็ไม่มี
จะเป็นมัวมัวๆจักหน่อย ห้ามแซ่บว่าบักปัง
บ่กิน
ว่า
ย่างเมื่อ
ดูสิ
ยางเมื่องูก็ไล่แบบนี้
เฮ้ยหมูพ่ออันเจ้าที่อยู่ใส่พ่อเจ้าที่อยู่ใส่
อุ้ยทุ่งกำลังเสื่อมรับ
ตัวเท่าไหร่ ตัวใหญ่ไหมเข้าไหม่ต้นไม้
อยู่นู่นนั่นแหละ
อ้าวแล้วพี่รู้ได้ไง
รู้สิข่าวดังมากเลยอ่ะ
ไม่ใช่พี่ นี่เขาเป็นน้า
อาเจ๊
โอเจ
ไม่ใช่พี่นะ
อาเจ
นะ
เรียกพี่ถูกแล้วอายุต่ำลง
เออ
อ้าวพี่
จะได้
เรียกไม่ถูกเลย
แม่
พี่น้อง
เรียก
นั่นแหละแม่ก็เรียกไม่ถูก
หวานไม่หวานชิมดู
พี่น้องเบิ้งขอยสิซิมเบิ้ง
สาวเขาแล้ว
สิซิมเบิ้ง
มามาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจับให้เธอชิมชิมนี่ก็ดูดิ
กระติกน้ำเขาเรียกมาตั้ง
มันคือหวานแท้ของแท้ได้นี่
ของแท้ของแท้แท้วะ
ออกสีส้ม
ของแท้
เมื่อวานนี่ออกสีขาว
อืม
หวานอยู่หวานหอมเอาแช่เย็นเนาะ
อืม
แต่ของหวานอยู่นะ
ยางยังไงเอาทุ่ง
หกสอบ
เดินทางมาปันมูลเนี่ยขนุน
เดินทางมาปันมูล
หวานดีเนาะหวาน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 ดี
เอาอะไร
ผู้ใดขาดความหวาน ขาดน้ำตาลไหม เฮ้ยยังเจ๊ก้มเติมน้ำตาล
บอกเพิ่มน้ำตาล
อันนี้ผู้หมักนั่งอยู่ไกล ลุง ไก่เรียนกลับคืนมา
หวานเลยเดี๋ยวหวานเลย น้ำผึ้งเหรอ
มันอนุบาลกันทรวิชัย
ไอ้มันมีไอ้
มีหนัง
ธรรมดาอืม
มันเป็นโรงเรียนอนุบาลอยู่ในอำเภอ
พันน้ำผึ้งบ่ น้ำผึ้งกับต่างหากเนาะอันนี้มีหนัง
โอ้ยน้ำผึ้งมันก็เละนี่มีนางก็อย่างว่ามันมีนางนี่ว่าพันน้ำผึ้ง
บอกว่ามันน้ำผึ้งน่ะมันเปลี่ยนกว่านี้
เราไปเศร้าอีก
น้ำผึ้งมันเละ
แต่กับของหวานนะพอดี
เออ
เนี่ยปิดของหวาน
ของข่อยกับดอกมีหนังอยู่เลย
เศร้า
ตอนนั้นเอามาให้ของหวานก็ได้
หวานจริง
มีดน้อยเลย
แบบเบาหวานขึ้นวับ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 
มีดน้อยแหก
กินชิ้นเดียวนี่ก็ หวานขึ้น
เป็นเบาหวานหวาน
ตัดขึ้นรถเนี่ยเมื่อไหร่ตะลุนน้
นั่นแล้ว
เพิ่งนั่นดิ
ำออกไปเลยขึ้นรถโอ้
เอาตัวนั้นห่อ
อันนี้เหรอ
จนคุ้มจนห่อเนาะ
เพราะมันตากแดดมาเมื่อเช้าเนี่ย
โอ้มันก็แก้เสียมึงละห้อง
แสดงว่าเรียนอยู่มเก่าแต่ว่า
เปื้อนรถ
เก่าอยู่นี้ว่านเอาขึ้นไว้นครมาเมื่อเช้านี่ก็สิบโมงกว่าเมื่อวานก็ยังอยู่ในเชือก
ไข่ยุ่งบกินลงไปพุ่นง่วง
ก็เลยอุ้มเขา
นั่นดอก
อุ้มเขาห่ม
เนี่ยก็สรุปลงตกลุกเลยเนาะ
นั่นแหละมองไม่ตองนะ
ใบตอง
กินกวาดไปถมตะกี้แห้งเป็นโกนอยู่เลย
ไปดำ
เอาน้ำมันหมูใส่ก่อน
มาอีกแล้ว
เพราะว่ารถเก๋งเจอมาแล้วเกือบเกือบ
เราไปไหน
รอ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 
กินบักลี่เด้อ
ได้แล้วก็จะมีปัญญาแอบในซ้ำนี่รีก็หลด ผมดูผมได้ซ้ำนี่ ไปไหนเตี้ยงานขาใหญ่เตี้ยจบ ไปเอาน้ำบนหรือเปล่า
เอาแล้วก็จนลงไปส่ง
ถ้ามันซ่องเนี่ยนี่นะเฮาเบียดเนี่ยถ้าเฮาสิถอยขึ้นนี่เฮาต้องเบียดข้าง
ไป
แม่นเราต้องไปลงเอง
เวลาเฮาหักพวงมาลัยมันจะบ่บ่บ่ตกทางนี้
ไล่เส้นเดี๋ยวคุณยาบ้านปั๊บ
มันพายอยู่บ่
ถ้าเฮาถ้าเฮาสิเข้าซ่อง ตีเข้าซ่องข้างนี้ก็
พายอยู่
เสียดข้างนี้ไปเวลาเบิ่ง
พายเฮ้ยมันใหญ่
ยามมาถอยเข้าซ่อง
แม่นเด้อ
ไม่โตอะไร ไม่หอย
เออไปคนละชุดกันถอยไว้พุ่นนะ
มีเปลือกมัน
ถอยอย่าไปใจฮ้อนได้เลย
หอยหอยหอย
ใจเย็นๆถอย เขาเขาบ่เร่งดอกคำสอบ ออโต้ง่าย
มาได้ใจฮ้อนแต่ว่าอันเฮ็ดงานไม่มันเดไม่แหละเป็นเคียงๆอีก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 คือทางไปโค้ง
ห้องเซโร่
ขี่ไปโค้งเฮ็ดงานไม่จัดจึกเดินไปทั่ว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 ขึ้นรถบัดนี้
เตะปัดเงาไอ้หลังหลังรถ
แล้วมีน้ำยาลดลอย
บอกมึงบ่ว่าง
บอกไกลมีจริง
มือแรก
เบิ่งเด้อ
มาหอด
ข้างในเบิ่งเด้อ
ลองลองแอบเอาตรงนี้ลอง
โอ้ย
ลองมึงดูรถ
บ่ยามมันปุ้งไปพุ่น
พอพอปิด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 
มือ
แล้ว
มือซื่นเหนือไป ปักธงไทย
ขึ้นจำไม่ได้ได้
มันขนาดรถไฟเปิ้ลออโต้
ไม่ได้ปรับเบาะขึ้น
มีจระเข้ด้วยนะ
มันปรับไม่ได้
พับบ่ได้ก็จะลื่นหลังหลัง
ตัวตัวไหน ตัวนี้ปรับไม่ได้ไม่ใช่ตัว
บ่มันหกย้อนหยังอันนี้หกย้อนเชียงล่างของ เข่าโค้งยังพูดโดด
อ่ะรถคุณยิ่งใส่เนาะที่ดีโจไดก็มีมีหมดเลยตะปุตะปิยังไงเอาพวกคนว่ารถเนี่ยรถเนี่ยมันมีแล้วที่ผ่อนซื้อ
เรียบร้อย
รถเขารถเขาเขาจะทำอะไรกับรถเขา
เสร็จแล้ว
รถเขาอย่างเดียวค่ะ
ก็ว่าไปอุบลเคยเมียครับดอกคนว่ามาสบายสบาย
มากินมามีบัดนี้รอบนี้จะว่ารอบบางยายกินมาบัวอีกได้
ตลอดลองดู
เปิดแคปก็ได้หัน
มันดูเยอะนะ
อันสำสำรวจอันสำรวจรถค่ะพี่น้อง
สำรวจรถ
สี่สิบ
สวัสดี สี่ร้อยหกสิบหก ท่านนะคะ
นี่กำลังชุบอันนี้ก็ได้
มาห้ามก็ดึงออกห้ามดึงออกตัวนี้แหละเอาผ่านความว่าญี่ปุ่นมันถึง
โอ้ยางมันแบบ
อันนี้ดอก
มาบางแกินตัวเอาอันนี้รถ
หมูเทอันยาง
นี่หน่อยแต่เนาะ
มันเกี่ยวกับพวกกับเกี่ยวกับตู้
นั่นแหละแห้งหน่อยครับ
บ่หลายคนหวานบ่ตัวนี้
มัน
ต้องมีได้วะ
นี่แห้งหน่อย
มันมีเกียร์แมนนวลด้วยหกเกียร์นะ เกียร์ธรรมดาหกเกียร์
มันมีเกียร์ธรรมดาพ่อ
หกเกียร์ ตบเข่าซ้ายตบเข่าขวากับเพิ่มได้ ใช่ใช่ได้สองเกียร์ เออ อันนี้มันเพิ่มได้หกเกียร์
เอาเกลือเอาไปเลยเอาไปแล้วเอาเอาเกลือ
เมื่อตัวนี้บ่
เอาไปแล้วปิดาอุ้มไปแล้ว
กันเลยเร็ว
ลองดูสิ
บ่บ่บ่
ว่า
ๆเราลองเบิ่งให้อยากเกียร์ออโต้
บ่ของ
ท่านเจ้า
ครับจะเหิงเหรอมันบ่แม่นแนวนี้
จะเห็นมันนั่นมันมันตบมาขวาแล้วมันจะเพิ่มได้
มันก็หลายกว่านี้คือเกียร์มัน
หลายนี่ก็มาเบิ่งเอาสิเลยมันเพิ่มได้หกเกียร์เกียร์ธรรมดา
มันมีทั้ง
นี่
โดนไปหน่อยนี่
กูรู้มีแต่กูรู้ทั้งหมดไอ้แต่อาจารย์ทั้งหมด
ตบเข้าขวามันก็จะเป็นเกียร์ manual เพิ่มได้หกเกียร์แต่เขาพักเวลาเขาเบรกมันจะลดบ่ค่อยใช่เดี๋ยวเกียร์มันแต่ทางโบซินทางโบชมชน
คล้ายๆเกียร์โล่นะ เกียร์โล่เกียร์ต่ำ
เอ้ยคำนางโอก
เต็มยศเนาะเจ้า
แม่นเขาลงมาตัวโลกแล้วก็เอาขึ้น
ไปน้ำเขาขาสามราคาเมื่อเช้า
มันอัตโนมัติเกียร์ดี
ถ้าเป็นเกียร์ดีมันก็เขามันก็เป็น
เขามันก็จังหลาย
ไปขั้นนี้บ่
แผงเกียร์มันก็ยังหลายตัว
ไปสามราคา
กันนะมันยาว
ถ้ายุทธวัฒน์ตัวนี้มัน
ไปขั้นไหน
หน่อยนึงไหม
เออมัน
สี่ตัวนี่
อันนั้นจะมีหนึ่งมีอันนี้ อันนี้ตอนนี้กำลังจะเป็นเกียร์ manual เลยว่านี่มันที่ข้างหน้าจอมันมีบอกอยู่ P R M D N
มันห่อนแล้ว
ถ้าตกมาขวาก็เป็นเกียร์ manual แต่ถ้าจะเพิ่มเกียร์ถ้าต้องพักเอา
ต้องไป
พักหนึ่งสองสาม
แล้วไปไปของ
ได้หรอกตรงไปมันต้อง
แต่ถ้าแต่ถ้าเราเจอไฟแดงอ่ะมันอยู่ในเกียร์หกมันจะลดเกียร์อัตโนมัติมันจะลดของมันเอง
ปึ๊บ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 
อืม
แต่เฮาไว้อันไหนคือเบียร์เพื่อซ่าคือแลนเกียร์ดี
อืมเนี่ยเกียร์ดีก็คือเขา
ยามเฮาลงเขาจังจังพักมาตัวตัวตัวนี้
มันมีตัวนั้นให้กดอยู่ฝั่งนู้นที่ว่าลงเขามันไว้
มันมาสิไปตัวพี่เลย
ไม่ฝั่งนู้นมันจะมีตัวคือลงเขาเขากดตัวนั้นไว้มันบอกคือเขาข้างหน้ามีมีเนินเขาเลยเขากดตัวนั้นไว้เพื่อให้มันชะลอ
เกียร์ตัวนี้นะ
มันเพ้อบ่ได้สิรถเข้าเกียร์ผิด
รถยังกระสิเพ้อได้บ่เดี๋ยวธรรมดาก็สิเพ้อได้
บางทีออโต้มันเข้าเกียร์มันมันข้างอยู่ในเกียร์เกียร์ที่ว่าเกียร์ดีเนี่ยคือเขาไม่ได้ดูนะเขาสตาร์ทรถมันโดดนั่นแหละ
เออ
ที่รถเจ้าของไปเขาไฟแดงเลยซัวมันสิออกตัวได้ขั้นหลังห้ายก็ป้องกันอื
ต้องรีบไฟแดงนี่อันตราย
บ่แล้วขั้นหลังมันจะไปเด้ค่ารถเฮาเฮามาขั้นแรก
แต่ว่าให้รถผู้หญิงอยู่เห็นมันยกตัวมา
ไปสู้เขาเจ้ากินรถ
ไปสู่เขากินอยู่
ว้ายมึงยามันคือให้อยู่
ต้องไป
ใช่ไปสั่นแล้วเลย
ไปใส่อันนั้นนะ
กูจักแล้วนึงเอาลำไยเขาแล้ว
ไปใส่ตัวไอ้
จับเปลี่ยนบ่ได้บ่ว่า
ตัวเสียบนั่นเสียบ
นี่โลภ
คันเร่งค่อยมันนะ
มากลาก ก็ได้ก็บ่ให้ซ้ำแต่ได้หลาย
เครื่องมันอืด
โอ้สิเป็นคนไปก่อนเนาะ
มันโทรหาทางนี้โทรขึ้นก็บ่หลับ
เกียรนะ
แต่ว่าเพิ่น
แต่แต่ว่ายัดแต่ยกมาแต่ว่าบริเวณลุงเกียรติลุงเกียรติชักไปแต่ต้นเลย
แม่ซื้อมายังแม่เราสองคน
มันเขาแตะ
บ่มา
มันแล้วมันก็สักพักนึงมันก็
คือบ่ถามแล้ว
พูดไปเลยพูดไปเลย
เฮาสิเหยียบสั่งโลดบ่ได้คันเฮาสิเหยียบนั่นก็คือเฮาพักมาตัวพี่ล่ะ
เนี่ยนะภาพจนย่อยเนี่ยหลังเลยจนออก
เออคือแม่
ไว้พูละสามดอกสี่ดอกขึ้นกัน
แต่ถ้าพักมาแล้วเขาเขาบ่เร่งบ่เร่งก็สูบบ่ได้ เครื่องมัน
บ่ตุ้ย
บ่ได้รอบมันนะ
ไปสองคน
ไปบ่ทันนะ
มึงได้สามกูได้สี่รอบมึงเบิ่งดูเฮียกู
แม่น
ตายกูตายเหรอ
แต่เราขึ้นเขาบ่ได้เอาไว้สิเอาไว้เขาเหยียบมันนั่นเขาเหยียบไป
ได้ยัง
ประมาณร้อยร้อยเกือบร้อยยี่สิบ
เสียง
เป็น
บ่เหยียบ
มันก็ได้ทั้งซื้อปิ้งไก่มากิน
พวงมาลัย
ว่ามื้อนั้นเซ่ร้อยสามร้อยสี่
บ่กล้า
มิตซูไปปักธงชัยมื้อซื่น
กระบอกมันคงกระลาด
กระทั่งต้องอันนี้ยังสิไปเหยียบ
สี่เลน
เหยียบบ่ฮอด เหยียบ
บ่ได้ก็
ระวังเลยเนี่ยมันตกลูกยันเอาบ่อยู่
อืม
มันสะบัด
กินแต่วันได้ข่าววัน
กินแล้ว
กินแล้วบ่
เอาบ่สิ้นทาง
โอ้ยอาหารอาหารไปตลาดเต้นนี่ล่ะ
กระทั่ง
ที่กินแห้งก็ผักกระดูกอันนั้น
คือเส้นเส้นเส้นเนี้ยเขาหัวไอ้เขาอันนี้นะ
ต้องมีตัวนี้เคลียร์หัวตัวนี้
แต่ถ้าเลื่อนไปจักว่ามันมีลูกมี
โอ้ยหันเฮียลมอย่าเฮีย
เต็มที่ครับเก้าสิบเก้าสิบร้อยเก้าสิบร้อย
แต่น้ำมันเครื่องอันตั้งของเขาเพิ่นพันพัน
อันนี้เครื่องเครื่องหนึ่งจุดเก้าประหยัดอยู่เลยก็ถือว่าโอเคอยู่ครับ
น้ำเครื่องสองพันห้าเนาะ
ไปลงเอสจะลงมาสองขีดนี่เครื่องได้อยู่ นำไปเลยนำเพิ่มมาเลย
จะไปไปใช่
ยัง
น้ำกินอยู่ได้สุดแล้วคนอยู่กับที่ถึงว่าตั้งไว้
มันต้องทายยังสี่อยู่ตลอด
ไลฟ์สดค่ะ
ต้องไล่สดตลอดเลย
ค่ะ
ส่งมือละจักคลิป
อ่าคลิปแท้
เอาก็ทายเอาโลดเอาโลดทายเชื่อบ่ได้เจ็บหรอกทายแหนงเอาไปแต่มันหลายก็หาถุงหักเอา
เธอเธอมาฮักแหนงทำไมเธอมึงแน่นี่ทำไมนี่
โอ้ยเป็นยูทูบเบอร์ก็มีเอกลักษณ์สวัสดีเป็นของเจ้าของแล้วเนาะสวัสดีพี่น้องคนปลายทุกผู้ทุกคนทั้งในประเทศและนอกประเทศเพราะคันเป็นยูทูบเบอร์มันต้องสวัสดีนั่นนี่
เธอมานี่หวานพี่น้อง
นี่เขาเด้อเจ้เลยคนพักแอบบ่เป็น
ทำไมถึงรู้ว่ามันกินได้ ทำไมถึงรู้ว่ามันกินได้
หลายปีแล้ว
โอ้ยงาม งามคักกะลีเด้
ใส่หมดเลยเกิดจากราก
แม่น คิดดูอะ
ถ้ารากมันไปเยอะก็ยิ่งเยอะ มันจะเป็นตั้ง ตัวน้ำอะไร
นี่ลุงบ่ได้เอามาแต่หนองตามว่า
คนไปน้องหลายอย่างนี้หน่อย
โอ้มันบ่อนไปเลย
ถ้ากันไปหาเห็นน้ำเห็นไหน
ปลาเห็นปลาปลาคอปลาพันบ่
สวัสดีสองร้อยท่านค่ะ ขนุนหรือหมักมี่บ้านข่อย เขาเอิ้นว่ามันหยังอะ
บักมี่คือกันและบ้านข่อยไม่ใช่สีแล้วบ่มัก
นี่บักจ้ามันลองนี่บักนี่นี่บ่มักบักนี่
พูดเมื่อวาน
จ้าบอกใส่ร้ายหนูได้ไงจ้า
ลุงเจ
ไม่ได้ร้อง
ไปตัดผมน้ำเนื้อเกลือเด้อ
ตัดช่วงนี้ตัดให้ฟรีเลยเจ๊แดงมาเสียเงินทันที
แล้วเขาไปเอ็ดอันขนมบัวลอยนะแซ่บเอ็ดของหวานน่ะ
พี่น้องหมักบัว
ลุงจิตไปลงน้ำแล้ว
อะไรบ่ไปบ่
เล่นไปเล่นน้ำอยู่เลยเอ็ดมอนบ่ครับ
ลุงไม่รอ
อ่ะบ่ได้กินครับ
ก็เดินไปคนเดียว
บ่ได้กิน
กินข้าวอิ่มแล้วก็เดินไปเลย
บ่ได้กิน
เอามาให้ใหม่
บุญบ่ถึง
ชิ้นยัดเข้าปาก
พี่ญาติก่อน
เป็นอยากนั่งบ่
อืมพี่น้องอันนี้หมักบัวหมักบัวหมักบัว
โอ้ยอันนี้เป็นแซ่โพด
ฝักบัวไม่ใช่เด้อเอิ้นหมากบัวภาษาอีสานภาษาไทยมุกพี่น้องหมากบัวฮัลโหลสวัสดี
ดอกหมากบัวหลวงอ้าว
กินรอบสองพี่น้องมันสิเฮียอีกบ่บ่ได้เฮียอืมแซ่บอืมหอม หอม
แต่จ้าสุกละ
หอมมากเลย
หวาน
กินกับเอิญพี่น้องกินได้ไหม
มาเด้อค่ะ
มาเด้อค่ะไปพูดเพราะ
เด้อค่ะพี่น้อง
มาเด้อค่ะ
มีสุกเรื่องโอ้โห
มาเด้อค่ะเด้อ
มันมีต้มหมักบัว
ลูกหลายเลยเนาะ
อาจารย์บอกมีหลายหลายเอาไปกินแน่
แม่เดียว
มันคงบอมกันเลยเอาหอยแม่นี่เรื่อง
ผู้เลี้ยงมันก็ชิตายแล้วนี่
ใช่แล้วนี่แล้วมันเกี่ยอยู่เหมือน
ตูนถึงสามสิบตัว
เอาผู้เลี้ยงก็สิไปเฉย
สิได้แฮแฮอายเด้
กับเครื่องไงนะ
ไอ้ก็อยู่รถเก่งก็บอกว่าให้เขาบ้านก่อนบอกว่าตึกปุ่น
สองอัน
คนมันสิหน่อยสิหลายเออ
โอ้ยนี่
ขึ้นแต่ว่าขึ้นขึ้นไปพูดเลยมากมันได้
ลองมันคือเฮียน้ำเลือด
แม่คือแต่
เออมาหานี่คืน
ขึ้นไปพูด
ไปเมื่อเอาแฮ
อยู่ท้องน่ะ
เอา
มันฮ้อนได้ด่าไม่เอาน้ำเลย
ผมเคยกินต้มบัว
เอาสิเบิร์
เอาดีหาเคยกินทีแรกในชีวิตเตียน
แม่
คิดเอาไปแล้วบ่
ค่อยไปให้ก็เคยกินแฮกเมื่อมันค้ามีแต่แฮค้าอันนี้นะ
เมื่อวานโอ้เมื่อวานเราเฮเอายุกเนาะสมพอ
ตรงนั้นมีคลื่นนะเราไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งได้
แม่นอยู่หั่นน่ะ
สวัสดีนะคะ
ไม่คืน
สวัสดี
ใครด้วยนะคะ
สับปะดิงสับตะไคร้หรือตะไคร้บ้านเรานะคะ สับด้วยนะคะฝากสับใส่แกงกบแกงเขียด
เหมือนถั่วเลย
คล้ายๆกันกับถั่ว
มัน
น่าต้มหมี่เนาะ
กินหลายแล้วพี่มันบ่กินข้าวมานี่ก็แนวนี้เรากินตั้งแต่มาจนกินข้าว
ลงอยู่บ่สิถามลง
ลงอยู่
เมื่อเอาแฮเมื่อเอาแฮแล้วเอามาใส่มาบัดนี้
เอาแดงแล้วมาบาด
แดงต่ำเลย
มันแดดเนาะ
รถแดงก็ได้มาจอดอีก
พูดขึ้นเทิงพุ่น
ปิดเลยติดคอของมัน
ทำมันยากกับมอเตอร์ไซค์
แล้วก็ไต่ก็มุมไปนะ
มาก็เลี้ยวเลี้ยวซ้าย
แล้วก็ขี่นี้นะสองใบ
ถอยหลังขึ้นขวาแล้วก็เลี้ยวลงมา
เออขันขึ้นไปฮอดเทิงมันไม่ยากเลยมันมันมีมันไปอยู่
ห้องกบอยู่ค่ะเขาเห็นเด้ห้อง
บางได้ไปลุ้มก็ถือเสียมักจกออกไปควัดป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 ัดคือสิคอย
สนามกว้างเลยอยู่หัน
แม่นเนาะนี่เจ้าถิ่น
สนามกกพอกนี่
เดินแต่คุณน่ะกกคอใหญ่เนาะ
เดินลงกุน
สวัสดีพี่เราว่าไปเอาหมากอันนี้ฮอตสิเด้อเราว่าบ่ายโมงยังบ่มาเราสิ
เล็กนี่เอาแล้ว
บอกแล้วเอาแล้วจ้ะบอกแล้วว่าไปเอาหมักมี่ไปฮอดนาหลวงซะก่อนพู้นไปเอาหมักปางไปไทยบอกมาคืนเอาเพิ่นว่าไปกับเมียนเลยแหล้วเนาะ
เอาคืนเลยมันบอกเปียง
เอาคืนแล้ว
แล้วขึ้นมาลวงเหนือ
ไปแบบโดดใส่แบบเปรี้ยวซ้
ไปยายผู้หญิงยายจังเสีย
บ้านนาหลวงเหนือ
ำเธอบ๊ายบาย
ปลากุ้งหอยเนาะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะเดี๋ยวจะมาไลฟ์สดให้ดูอีกจะไปเบิ่งปลาข้างในเดี๋ยวพี่น้องทายเบิ่งเอาเดี๋ยวไป
ไวโพดว้าวไวโพด
นั่งน้ำบ่ทันเลย
ไปไหมเดี๋ยวมาใหม่
บ้าน
เข้าบ้าน
ซื้อส้มตำมากินแน่เห็นว่า
ของดีในรถนะมันจะลงมา
บ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย
ไป